สมมติเราบอกตามกฎอย่างเงี้ยนะคะ เราเนี่ยสามารถที่เราจะนึกถึงคำว่าอะไร 1 follow อย่างเงี้ย 2 abide by อันนี้จำเลยนะคะ 3 comply with เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ follow abide by comply with อันนี้ก็คือเป็น verb ช่องที่ 1 ซึ่งพี่บอกว่ามันทำไมคะ กรณีเราไปนั่งหาดิกสารพัดสารเพของเรามานะคะเดี๋ยวขอเขียนให้สวยๆนิดนึงว่าแล้วเราจะได้เห็นว่าปัญหาตอนนี้คืออะไรนะคะThe research นะคะ was conducted ก็คืองานวิจัยถูกทำใช่ปะแล้วเราก็จึ๊บตรงนี้เห็นไหมเราบอกว่างานวิจัยถูกทำเนี่ยนะคะ แล้วก็จึ๊บ ตาม แล้วก็จากจริยธรรมคือ A นะคะและ คำประกาศเฮลซิงกิจะเป็น B นะคะ อันนี้คือพี่ใส่เป็นตุ๊กตาให้เห็นก่อนนะคะ อันนี้คือประโยคแรกนะคะ ที่เราจะทำก็คือจาก scope ตรงนี้จนถึงตรงนี้นะคะ สิ่งที่เราได้มาคือเราก็จะบอกว่าเฮ้ยงานวิจัยเนี้ยถูกทำ the research was conducted นะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยต้องการได้คำที่จะมาใส่เพื่อเชื่อมคำว่า A กับ B ตรงนี้ นี่คือจุดที่เรากำลังรออยู่ ทีนี้ปัญหาคือเวลาเราไปเปิดดิกคำว่าตามทำตามกฎระเบียบอะไรบางอย่างเนี่ย เราจะเจออีสามคำนี้ค่ะ คือ follow abide by และ comply with เฮ้ย ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไร คือตรงเนี้ยนะคะ จะเห็นได้ว่าจุดที่เรารอค่ะ ตรงนี้มันมีกริยาไปแล้ว เห็นไหมมันมีกริยาไปแล้ว จุดที่เรารอตรงนี้มันคือคำเชื่อม คำเชื่อมมันจะเชื่อมนามใช่ปะเราจะใช้เป็นลักษณะของบุพบท เราต้องการบุพบท แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือไอ้สามคำนี้มันเป็น verb ดังนั้น มันใช้ไม่ได้ มันจะเอามาลงตรงนี้ไม่ได้ คือถ้าลงไปปุ๊บผิด grammar จบนะคะ ไม่ได้ค่ะทุกคนนะคะ เวลาพี่ใช้คำว่า follow abide by comply with เนี่ย พี่ก็จะแบบประมาณว่า สมมุติพี่ทำตามกฎหมาย I follow the rules of law อะไรประมาณนี้นะคะ I abide by หรือจะใช้เป็นแบบองค์กรบริษัทอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ The company follows the rules of law. The company abides by the rule of law. The company complies with นะคะ ก็จะเป็นเนี่ย ก็จะใช้คำว่า comply เนี่ยมันจะไปกับ with นะคะ ประมาณนี้ ซึ่งมันไม่ได้ค่ะทุกคน พอมันไม่ได้ปุ๊บอะนะคะ อย่างเงี้ย พอเราหามาเราต้องรู้เลย เราต้องแบบเหมือนกับมีความสามารถในการที่จะสกรีนตัวเองได้ว่าเฮ้ยมันผิดอะ นะคะ ทีนี้ที่ถูกคืออะไร เราก็ต้อง เลือกประมาณคำที่แบบ เป็นบุพบทอะเป็นบุพบทอะซึ่งเราจะใช้เห็นไหมเราจะใช้คำว่า in compliance with อย่างเงี้ย จดไว้เลยค่ะนะคะ และก็ต้องเข้าใจด้วยว่า comply with ต่างจาก in compliance with ยังไงนะคะ นะคะ ก็จะได้เป็น the research was conducted in compliance with A and B โอเคไหมคะ ตรงนี้มันจะมาปุ๊บ มันจะลงในตำแหน่งของการเชื่อมได้ แต่ถ้าเป็นแบบเมื่อกี้ ไอ้เมื่อกี้3ตัวนั้นนะมันคือเป็น verb นะคะ